3 เทคนิคที่คนประสบความสำเร็จทุกคนมีหลายคนอยากจะรู้ใช่ไหมว่าคนสำเร็จเขาทำอะไรกันบ้างแต่เขาทำแค่3ข้อนี้เท่านั้นค่ะแล้วเขาประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะทำถูกไหมคะข้อแรกคือห้ามบ่นหลายคนตื่นเช้ามาคุณก็บ่นแล้วว่าแค่ลืมตาทุกอย่างขัดใจไปหมดอะนั่นหมายความว่าทั้งวันนั้นคุณจะขัดใจเลยแล้วไอเดียใหม่ๆมันจะไม่เกิดค่ะข้อ2คือห้ามมีข้ออ้างถ้าคุณมีข้ออ้างกับทุกเรื่องหมายความว่าคุณก็จะไม่ได้ทำเรื่องใดสักทีมันจะไม่เกิดการทำงานใหม่ๆขึ้นมาค่ะข้อ3คือห้ามกล่าวโทษคนอื่นแต่ก็ไม่ให้โทษตัวเองนะคะเอาง่ายๆว่าการที่คุณจะกล่าวโทษคนอื่นหรือคุณโทษแต่ตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันนั่นหมายความว่าคุณก็แค่รู้สึกว่ามันไม่ดีพอเสมอใครก็ทำผิดคนนั้นก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่โอเคอันนี้ก็ทำไม่ถูกใจนั่นแหละค่ะมันกำลังทำให้คุณเจอแต่เรื่องลบๆแถมให้อีกข้อหนึ่งนะคะสิ่งที่คนสำเร็จมีคือรู้จักคำว่าขอบคุณคุณเปลี่ยนจากการที่คุณบ่นทุกๆวันคุณเปลี่ยนจากการที่คุณกล่าวโทษคนอื่นเป็นขอบคุณแค่คุณสนิทกับคำว่าขอบคุณมากขึ้นทุกเรื่องมันจะดีขึ้นทันทีค่ะถ้าคุณไม่เชื่อลองดูก็ได้ค่ะว่ามันจะดีขึ้นจริงไหม แล้วได้ผลลัพธ์ยังไงทักมาเล่าให้ป๊อปฟังบ้างนะคะที่ Line @digitalselling ค่ะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย